ข้อมูลจากทางการประปานครหลวงนะคะมาแนะนำในการเฝ้าระวังเชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนมากับน้ำประปาได้นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีชาวบ้านนะคะมีลูกบ้านที่เขาพักอยู่ในคอนโดแถวจตุจักรแล้วปรากฏว่าน้ำประปามีการปนเปื้อนนะคะเชื้อต่างๆแล้วก็ทำให้มีอาการตาแดงนะคะนะคะกว่าร้อยคนที่ป่วยซึ่งนอกจากเชื้อปรสิตแล้วเนี่ยอาจจะมีเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะเราจะป้องกันเชื้อโรคเหล่านี้ได้อย่างไรมีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ
อืม ครับ อืม
น้ำประปาที่เราใช้ทุกวันนี้นะคะเสี่ยงที่จะมีเชื้อโรคปนเปื้อนได้ค่ะซึ่งการประปานครหลวงหรือกปนแนะนำแบบนี้นะคะว่าควรที่จะตรวจเช็คคุณภาพน้ำเป็นประจำโดยหมั่นล้างถังพักน้ำทุกๆหกเดือนค่ะปิดฝาให้มิดชิดป้องกันสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กฝุ่นละอองหรือแมลงเข้าไปโดยเฉพาะที่พักอาศัยประเภทคอนโดหรืออาคารสูงซึ่งมีระบบประปาภายในขนาดใหญ่ก็ควรจะหมั่นดูแลความสะอาดของระบบถังพักน้ำด้วยค่ะส่วนถ้าเป็นบ้านที่พักอาศัยนะคะก็ควรดูแลระบบท่อประปาหากชำรุดรั่วซึมก็ต้องรีบซ่อมแซมค่ะป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะปะปนเข้าไปในระบบท่อประปาได้หากมีเครื่องกรองน้ำก็ควรที่จะทำความสะอาดไส้กรองค่ะหรือเปลี่ยนตามอายุการใช้งานอุปกรณ์น้ำนะคะเช่นก๊อกน้ำฝักบัวสายชำระควรดูแลความสะอาดลดการสะสมของเชื้อโรคค่ะส่วนปั๊มน้ำไม่ควรติดตั้งจากท่อประปาโดยตรงนะคะเพื่อป้องกันการสูบสิ่งปนเปื้อนเข้ามากรณีที่มีท่อแตกรั่วค่ะ
ทั้งนี้การประปานครหลวงมีบริการล้างถังพักน้ำและสำรวจซ่อมท่อประปานะครับโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเลยท่านสามารถติดต่อสอบถามไปได้นะครับที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสองห้า นี่เราขึ้นข้อมูลให้หน้าจอนี้แล้วนะครับหรือว่า ไลน์ นี้ก็ได้นะครับ แอท ไซน์ เอ็ม ดับเบิลยู เอ Thailand หรือ Facebook งานประปาครบวงจรแล้วก็แอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งในส่วนของกปน.ก็ได้มีการเช็คคุณภาพน้ำประปาเป็นประจำ มีการเฝ้าระวังทั้งสารเคมีเชื้อโรค รวมถึงควบคุมระ, ระดับคลอรีน ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกอย่างเคร่งครัด มีการสุ่มตรวจครับทั้งในโรงงานผลิตน้ำและพื้นที่จ่ายน้ำของกปน.เป็นประจำด้วยนะครับทั้งนี้หากไม่มีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำหรือสำรวจจุดชำรุดรั่วซึมของท่อน้ำมันก็เสี่ยงที่จะเกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสเชื้อปรสิตโดยเฉพาะโปรโตซัวหรือว่าปรสิตเซลล์เดียวเนี่ยกระบวนการทำน้ำประปาสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสด้วยคลอรีนได้แต่ว่าเชื้อปรสิตต้องใช้คลอรีนที่มีความเข้มข้นสูงและเชื้อปรสิตจะตายได้ง่ายที่อุณหภูมิสูงกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นวิธีการต้มน้ำให้เดือดสำหรับดื่มภายในบ้านจึงเป็นวิธีที่ง่ายและราคาถูกที่สุดครับ
โดยเชื้อปรสิตเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเพื่อเป็นที่อาศัยและเป็นแหล่งอาหารค่ะปรสิตที่พบได้ในแหล่งน้ำแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายคนก็จะก่อให้เกิดโรคสามารถรับเชื้อด้วยการสำลักน้ำทางจมูกเกิดโรคสมองและเยื่อหุ้มสมองอักเสบเสี่ยงเสียชีวิตได้ภายในเจ็ดวันค่ะรับเชื้อทางระบบหายใจทำให้ปอดอักเสบติดเชื้อทางบาดแผลทำให้เกิดโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังติดเชื้อที่กระจกตาทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาตาแดงปวดตาตามัวกลัวแสงถ้าเชื้อลุกลามอาจทำให้ตาบอดได้นะคะและหากเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดอาจก่อให้เกิดโรคสมองอักเสบเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ค่ะ